สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มพนาชาแนลก็จะมา สอนวิธีการแยก หน่อ ต้นเสน่ห์จันทน์ขาวนะครับ ที่หนุ่มพนาเพิ่งได้มา ผมจะแยกหน่อแล้วก็ส่วนผสมดินปลูก ส่วนดินปลูกก็ไม่มีอะไรมากก็มี ดิน ใบก้ามปูนะครับนี่คือดินใบก้ามปู อันนี้คือกาบมะพร้าวสับที่แช่น้ำไว้แล้ว ก็ผสมกับ ขี้ดิน ดินร่วนนะครับ นิดหน่อย นี่คือส่วนผสม นี่คือส่วนผสมที่หนุ่มพนาผสม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้ นี่คือ ดินปลูกต้น ไอเสน่ห์จันทน์ขาวนี่เราจะเน้น เรื่องความโปร่ง หน่อยนะครับ เพื่อให้การระบายน้ำได้ดี เพราะว่าถ้าดินระบายน้ำไม่ดี ต้นไม้เราก็ จะไม่ค่อย อุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ นี่คือดินอัตราส่วน1:1นะครับมี ใบก้ามปู กาบมะพร้าวแล้วก็มี ดินนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ทรายนิดๆก็ได้ครับเพื่อให้เพิ่มความโปร่ง เพราะต้นไม้ต้นว่านเสน่ห์จันทน์ขาวเป็นต้นไม้ที่ชอบ ดินโปร่งๆครับผม การระบายน้ำต้องดี การปลูกเทคนิคการปลูกเสน่ห์จันทน์ขาวคือ จากกูรูที่ผมเรียนรู้มาก็ จะมีการใส่ ไส้เดือนเข้าไปด้านในด้วยนะครับ เดี๋ยวไส้เดือนผมยังไม่ได้ไป ขุดเตรียมไว้เลย เดี๋ยวผมไปหาขุดไส้เดือนแป๊บนึงนะครับผม ครับผมอันนี้คือจากที่ผมรื้อออกมาแล้วจะเจอต้นแม่เขา ที่ทรุดโทรมใบร่วงเลยไปครับผม อันนี้คือใบจะร่วงหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะมาทำการผ่าตา แล้วเข้าตู้อบอีกทีหนึ่งครับส่วนนี้นี่เก็บไว้ก่อนนะครับผม ตรงนี้เรายังไม่ปลูกครับ อันนี้ผมจะแยกหนอในส่วนโน้น
ดีถึง500ได้สอง
ต้นนี้ สองต้นก็ต้นเดียวหมด
สามนะ
สองกับสามห้องนี้ และนี่คือจากการที่ผมรื้อออกมาแล้วนะครับผม จะลองแยกดูได้กี่ต้น2 หรือ 3 ต้น ครับการแยกเราก็ต้องเอาดินออกให้หมดครับไม่ต้องกลัวมัน น่าจะเป็น3น่าจะเป็น3ต้นดูต้นนี้จะแยกได้หรือเปล่าก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับผม แยกได้ครับผมต้นนี้ได้อีก ได้3 1ต้น2ต้น ที่แยกได้วันนี้ได้3ต้นนะครับผมโอ้ดินเขาดีเหมือนกันในลุงเขา ปลูกเลย ได้3ต้นนะครับอันนี้คือต้นที่1ต้นที่2แล้วก็ ต้นที่3กำลังจะแตก ออกมาอีก1เขี้ยวครับผม ซื้อมา3ต้นนี้ซื้อมา500ครับแล้วได้3ต้น แล้วก็อีก1เง่า ที่ต้องไปผ่าตาแล้วอบในตู้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ แยกดินของเขาจะดีกว่าเลยดินของลุงลวนซุยจังเลย หรือ ดินของลุงมาใส่ซะหน่อย นี่ดินต้นแม่เขาครับ เราดินต้นแม่เขาใส่หน่อยเพื่อให้ ต้นจันขาวของเราปรับตัวได้ดีนะครับผมต้องมีดินต้นแม่อยู่ นี่เดี๋ยวผมจะผสมส่วนเข้าไปในของเรานะครับ นี่คือดินของต้นแม่เขาครับ นี่มาผสมในอัตราส่วนของผมเข้าไปอีกนิดนึง ครับ ก็ใส่ดินพอประมาณครับผมให้ ปลูกให้มันไม่ให้มันต่ำเกินหรือว่ายังไงนี่ก็ลองดูอีกทีนึงครับผม ครับ นี่การปลูกเสน่ห์จันทน์ขาวที่ผมแยกหน่อวันนี้นะครับนี่ต้นที่1ตัวนี้มี3ใบกับ1หลอดครับผม FC สนใจก็ทักทายได้นะครับผมขายไม่แพงครับ ใบละประมาณ500ครับผม ต้นระดับนี้ ก็ผมจะเลี้ยงอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ ว่ากันนะครับว่าใครสนใจยังไงก็ทักทายทาง ช่องหนุ่มพนาชาแนลมานะครับผม เสน่ห์จันทน์ขาวโบราณของไทยเราครับตัวนี้ครับ กดให้แน่นนะครับ เพราะเดี๋ยวผมต้องไปควบแน่น ในตู้อบอีกทีหนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่ง กดให้แน่นนะครับปลูกต้นไม้อย่าให้ต้นเขาโยกครับ นี่ต้นที่1ครับผมที่หนุ่มพนาแยกเสน่ห์จันทน์ขาววันนี้นะครับ ฟอร์มสวยครับต้นนี้ครับ ครับ ฟอร์มเขาครับ อันนี้คือต้นที่2ต้นที่2ครับ ก็มี3ใบเหมือนกันครับผม ต้นระดับนี้ตอนนี้ก็ ถ้าปล่อยตามตลาดจันขาวทั่วไปก็ 1,200 1,500 นะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าใบเบบีเล็กๆใบเดียวก็อยู่ประมาณ390นะครับเสน่ห์จันขาวตัวนี้เป็นไม้ที่มาแรงมาก ดูนะครับ เดี๋ยวใครจะทักทายหนุ่มพนามาก็ว่ากันไป ประมาณนี้นะครับ ที่ว่าการปลูกกดดินให้แน่นครับ เดี๋ยวตอนควบแน่นจะต้นเขาจะได้ไม่โยกครับผม ครับนี่ต้นที่2ครับผมเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะเข้า ตู้อบอีกทีหนึ่งครับผม มี2ต้นนะครับ นี่ต้นที่3นี่ต้นที่3นะครับ นี่ต้นที่3ครับผม มี3ใบแต่ละต้นมี3ใบหมดนะครับ ต้นที่1ต้นที่2และต้นที่3ครับผม FC สนใจต้นไหนก็ทักทายนะครับนี่ต้นนี้แต่ต้นใหญ่สุด มี3ใบ มี3ใบทั้งหมดนะครับ3ใบกับ1หลอดครับผม ครับนี่เสน่ห์จันทน์ขาวแท้ครับ ครับ นี่ต้นที่2นี่ต้นที่3เสน่ห์จันทน์ขาวนะครับ ส่วนนี้แยกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับส่วนนี้ก็เจออีก1หัวครับ เงาใหญ่เขาครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ผ่าตานะครับผม ในการผ่าตาแล้วผมจะนำไปอบครับ ตัวนี้ การผ่าตานะเดี๋ยวผมคง ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูในวันนี้นะครับผมนี่คือ การแยก ต้น เสน่ห์จันทน์ขาวของหนุ่มพนาชาแนลในวันนี้นะครับ ครับ นี่ก็มีลายตาเลยครับนี่ครับ เป็นสิบสิบตา สวยครับ เดี๋ยวผมจะผ่าตาอีกทีหนึ่ง คลิปการ แยก ต้นเสน่ห์จันทน์ขาววันนี้ของหนุ่มพนาชาแนล ก็คง ยุติเพียงแค่นี้นะครับผม ใครสนใจยังไงก็ทักทายหนุ่มพนาชาแนลมานะครับผมขอบคุณครับที่ติดตาม รับชมคลิปของหนุ่มพนาชาแนลวันนี้นะครับผม วันนี้แยกได้วันนี้3ต้นนะครับผมขอบคุณครับ ปลูกลงกระถางแยก หน่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปคือการอบครับผม นี่3ต้นนี้เดี๋ยวผมจะทำการอบ ไว้ประมาณสัก ดูอาการของน้องแข็งแรงดีประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ แล้วก็ทยอยออกสู่ภายนอกครับผม ว่า บางคนก็ไม่ต้องอบก็ได้ แต่เพื่อความแน่นอน ไม่ให้ต้นไม้เราเสียน้ำมาก ในการแยกหน่อวันนี้ คือการอบ เป็นวิธีที่จะ ป้องกันไม่ให้ต้นไม้เรา มีอาการใบเหี่ยวอะไรได้ พอประมาณนะครับผมเพราะว่าเราจะอบไว้ข้างนอกข้างในตู้อบ ถ้าเราปลูกไว้ด้านนอกบางครั้ง ต้นเสน่ห์จันทน์ขาวเราเจออากาศร้อน เขาจะ มีการ คายน้ำครับผมก็จะทำให้ใบเหี่ยวเฉาได้นะครับ นี่คือการอบ เสน่ห์จันทน์ขาวครับ คือการเลี้ยงต้นไม้ก็ต้องใส่ใจรักเหมือนลูกครับผม นี่คือ ต้นที่1ต้นที่2และ ต้นที่3นะครับผม